สวัสดีครับ ผมกบนาครับ หลายๆคนนะครับ รอ เลขลอตเตอรี่500ใบจากเจ๊เมืองเขมรนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอย้อนอีกน้อยหนึงครับ ย้อนแค่นิดเดียว คือลอตเตอรี่500ใบเนี่ยคือ งวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้เจ๊เพิ่นให้2รอบด้วยครับ เจ๊เพิ่นให้2รอบ รอบที่2คือ เจ๊เพิ่นให้52แม่นครับทุกคนน่ะเห็น52น่ะถูกต้องแล้วครับทุกคนเห็น52ถูกต้องแล้วเพราะว่าผมย้ำแต่52เนาะ เพราะว่า500ใบคือ52 500ใบ แต่02 05เจเพิ่น เน้นแค่100ใบ ถ้าว่าทุกคนได้เบิ่งคลิปแล้วก็เห็นคลิป ผมว่าทุกคน น่าจะเข้าใจครับน่าจะอ๋อ แมน เพราะว่าเราให้มารอบ2คือ05 05เจ๊ ซื้อแค่100ใบครับ แต่ว่า52น่ะคือเจ๊ซื้อ500ใบ แต่0550น่ะคือเจ๊ซื้อแค่100ใบ บางคนก็อาจจะบ่เข้าใจผมก็เลยอธิบายให้ฟังอีกรอบนึง แต่ก็บ่เป็นหยังครับ อาจจะ บ่มักก็ได้เลขตัวเลขตัวนั้นเนาะ เพราะว่าผมก็ยังมักเลย52แต่ว่า05ผมก็ยังบ่ค่อยมักปานใดเลย งวดนี้ครับวันที่16ตุลาคม65เจจากเมืองเขมร เราก็ได้โทรมาผมเรียบร้อยแล้วครับเราบอกว่า เราก็สั่งลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว ว่ามีเลขตัวใดแน่ก็ลองพิจารณากันครับลองพิจารณาดูก็ได้ครับถ้าว่ามักนำเฮาก็ลองจดไว้แต่ถ้าว่าบ่มักเฮาก็ลองไว้ดูเพื่อเปรียบเทียบกันได้ครับเนาะ คือเจเพิ่นซื้อนี่คือเพิ่นซื้อแน่นอนครับ ซื้อน้อยซื้อหลายแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อไว้เรียบร้อย ก็อย่าลืมครับเนาะอย่าลืมว่าเจเราปล่อยให้ต่องวดเลย คือ เลขที่เรามักเด้ เลขที่เรามักแห้งก็คือ มี04กับ07ที่เรามักแห้งที่ว่าผมถามเนาะว่ามีเลขตัวใดที่ว่าเจมักแห้งบ่ ต่องวดเลยเราบอกว่า ออกปากเลยคือ04กับ07ที่เราจะซื้อไว้อันนั้นคือส่วนที่เจจะซื้อไว้นะครับอันนี้คือบ่เกี่ยวกับ500ใบเด้500ใบ งวดนี้เจบอกมาแล้วครับ เอา100ใบก่อนครับ100ใบที่ว่าเจซื้อนะครับเด้องวดนี้ ลอตเตอรี่ที่เจซื้อ100ใบ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ มี3หางคือเราครับ เลขที่เจซื้อ100ใบมี97 100ใบ27 100ใบ20 100ใบครับอันนี้คือ100ใบ ก็อย่าลืมครับเวลาเจเพิ่นซื้อเนาะเพิ่นบอก05เพิ่นก็ต้องซื้อ50อันนี้คือ อย่าลืมกลับครับ2772 9779หรือ2002บ่ต้องไปซื้อหลายคือเจครับบ่ต้องไปซื้อเป็น100ใบก็ได้ครับเฮาก็จดไว้เพื่อเปรียบเทียบก็ได้ครับ ว่างวดนี้ จะมาอีกบ่อันนี้คือ100ใบ ส่วน500ใบนะครับ500ใบ ที่ทุกคนเห็นงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่ว่าพากันเห็น52น่ะ500ใบ งวดนี้16ตุลาคม65เจ้เพิ่นกะ สิซื้อเลขตัวนี้ครับ แต่ เป็นเลขตัวที่กลับกันมานี่ งวดที่แล้ว52มันบ่ออกงวดนี้เจจะซื้อ25ครับ25 500ใบ งวดเมื่อกี้ซื้อ52 500ใบงวดนี้เจจะซื้อ25 500ใบ ก็อย่าลืมครับ ที่ว่าผมบอกเนาะ ลักษณะการซื้อเลขของเจ เพิ่นก็ซื้ออยู่แล้วครับ2552วิธีการซื้อก็คือซื้อตั้งแต่025 125ก็จะ ไล่ไปเทื่อละ50ใบ50ใบ50ใบจังซี่นะครับ กว่าจะฮอด952นี่คือของเจนะครับ นี่คือวิธีการซื้อของเจ25คือ500ใบ แต่ก็อย่าลืมครับ มี97 27แล้วก็20นะครับเนาะนี่คือลอตเตอรี่500ใบจากเจ๊เมืองเขมรนะครับ ถ้าหากว่ามักนำเฮาก็ลองจดไว้ว่า เจ๊เมืองเขมรเราให้มางวดนี้มันตรงกับเลขเจ้านั่นเจ้านี่หรือตรงกับเลขที่ว่าตาเฮามักบ่เฮาก็ลองจดไว้ครับ แปลกครับแปลกงวดที่แล้วเรา เจ็บหนักบ่ ซื้อ52มันมาออก50เห็นบ่ครับ เราซื้อ52 500ใบซื้อ50แค่50ใบ งวดนี้เราก็ซื้อ25ครับ เลขอีหยังคือมาติดหาดูแท้ หรือว่ามื้อนี้จะมาหาอะไรบ่ บางเทื่อก็งงกับเจเด้เห็นไหมครับ บัดเลขที่ว่าตาเฮามักเนาะ เลขที่ตาเฮามักบางเทื่อมันก็บ่มาเลขแปลกๆเนี่ย มันก็มาดุ ก็ลองพิจารณาครับกับโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมก็นำเสนอให้ทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางครับถ้าว่าเฮามักเลขตัวนี้เฮาก็ค่อยจดไว้ แล้วก็ค่อยพิจารณาเป็นพิเศษกันนะครับ ก็อยากนำเสนอให้ทุกคนเบิ่งครับไว้เพื่อเปรียบเทียบนะครับ ผมก็เหมือนกันครับผมก็เอาเลขของเจนี่ก็ไว้เปรียบเทียบกับความฝันเจ้าอื่นไว้เปรียบเทียบกับ ของอาจารย์นั้นอาจารย์นี่เหมือนกันครับ แต่ก็อย่าลืมครับ อย่าลืมนะครับเด้อ เพราะว่าเจ๊ลาวจะมักให้เลขมาสองครั้ง ลาวจะมักให้เลขมาสองเทื่อ ส่วนมากที่ว่าผมสังเกตมาเนี่ย รอบแรกจะออก รอบสองจะบ่ออก แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ รอบแรกไม่ออก มาออกรอบที่สอง แต่ก็อย่าลืมซื้อนะครับเนาะ อย่าลืมซื้อเลขกลับนำครับ เลขกลับนำ เพราะว่าลาวให้มามันออกเลขกลับ เจ๊จากเมืองเขมร ผมก็ถามลาวอยู่ได้ว่างวดนี้ครับ เจ๊ฝันแน่บ่ ลาวก็บอกว่าลาวฝันอยู่ครับ แต่ลาวก็บ่ได้เล่าให้ผมฟังนะ บ่ฮู้ว่าเลขความฝันลาวเป็นลักษณะจั่งใด ลาวก็บ่เล่า ผมก็บ่ได้ถามต่อ เพราะว่าลาวบ่ได้เล่าให้ฟัง แต่เลขความฝันของลาว ลาวบอกให้ผมฟังสองรอบ เข้ารอบหนึ่งครับ รอบที่สองบ่เข้าเนาะ มาเข้าเลขที่ลาวซื้อลอตเตอรี่ นี่ครับ งวดนี้ก็ลองพิจารณามาครับเนาะ นี่ตอนนี้ก็แจ้งเลยนะครับนี่ ตอนนี้จะ 6 โมงครับ เดี๋ยวนั่งเว้าอยู่นี่ บรรยากาศกำลังดีครับ ทุกคนกำลังนอนอยู่ ผมกำลังนั่งเล่าตัวเลขอยู่ เพื่อให้ทุกคนพิจารณานะครับเนาะ อาจจะมาก็ได้ อาจจะออกก็ได้ครับ บ่ฮู้ได้ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ฟันธง บ่ได้การันตีครับ ว่าเลขงวดวันที่ 16 ตุลาคม 65 ของเจ๊มันจะมาบ่ แต่เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ แต่ก็ยังดีครับว่าที่ว่าเจ๊เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ของไทยเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อออนไลน์หรือว่าเพิ่นให้คนมาซื้อ แต่ว่าที่แน่คืองวดเมื่อกี้ของลาวก็ได้เติบหนึ่งอยู่ครับ ได้ทั้งลอตเตอรี่ แล้วก็ได้ทั้งล่างพร้อม ก็ดีใจกับลาวครับ ลาวถืกมาสองงวด สองงวดแล้ว งวดนี้อาจจะออกอีกก็ได้ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเนาะ ผมขอทวนอีกรอบหนึ่งครับ ลอตเตอรี่ 100 ใบของเจ๊นี่ก็คือ 97 27 20 500 ใบที่ว่าเจ๊ซื้องวดนี้ครับ ก็คือ 25 25 ก็อย่าลืมกลับละครับ เหมือนกับ 50 ออก โอ้ เหมือนกับ 05 ลาวให้มา มันออก 50 งวดนี้ลาวให้ 25 มันอาจจะออก 25 ตรงๆ ก็ได้ หรือ 52 เนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมั่นๆ ครับผม เดี๋ยวรอลุ้นเลขของเจ๊จากเมืองเขมรอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ